สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ เสาร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเสียงดังนิดนะครับรายการอยู่ริมถนนนะฮะ ขอบคุณไทยรัฐนะครับมาเริ่มกันเลยครับ สบคแบ่งกลุ่มคลายล็อกสี่จังหวัด แดงยังเข้มกทมนนทปทุมปากน้ำร้านกินถึง ยี่สิบสามนาฬิกาแต่งดเหล้า เก็บสองจังหวัดเปิดสถานบริการมติสบคคลายล็อกมาตรการเข้มงวด ผ่อนลมหายใจจังหวัดที่ถูกควบคุมกำหนดพื้นที่ห้าระดับสมุทรสาครยังไม่คลายล็อกนะครับเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ด้านบนนี้ก็ ไม่โรงงานน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเขาย้อยเพชรบุรีครับ ขู่ตีความฟ้องหนึ่งสองบรรจุยติซักฟอกนะครับสิระระบุดึง ฟ้าต่ำส่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดสุภชัยเผยหนักใจประชุมไม่ราบรื่นนะครับ ดีใจมากแนท เทรีนดุสิตากิติสารกุลชัยอดีต สมาชิกวง บี เอ็น เค สี่สิบสอง รุ่นสองดีใจออกนอกหน้าหลังถูกต้นสังกัดฟ้องข้อหา หมิ่นประมาทและผิดสัญญาเรื่องค่าเสียหาย หนึ่งจุดห้า ล้านบาทผลศาลแพ่งยกฟ้องคดีหมิ่นประมาทนะครับ จ่ายแสนเดียว และให้คืน ไอ จี Facebook นะครับ เหยื่อตุ๋นผู้เสียหายกว่าหนึ่งร้อยคนแจ้งอบตดำเนินกับคดีกับ วันเพ็ญโคตรแก่ภาพเล็กเจ้าของ Facebook บ้านออมทองบายวันเพ็ญ หลังถูก ตุ๋นซื้อขายทองคำ ออนไลน์นะฮะ ปราบถั่งเช่าโฆษณาเกินจริงนี่ลุยเอาผิดขายหลอกลวง โอ้โหเมื่อก่อนช่องมวยออกตลอดครับดาราดังทั้งนั้นเลยคนดังๆแบบ มาเป็น มาเป็นโฆษณานะครับโฆษณาให้ แทงดับเขยเล็กจอมขมังเวทนะครับชิง ชิงผู้ต้องหา ชิงผู้ต้องหาครับนี่ครับ อ่านี่จอมขมังเวทแค้นแทนลูกเขยผู้ใหญ่บ้านชิงผู้ต้องหาจ้างห้าสมุนเข้าตัดไผ่เขตป่าสงวน ขนของกลางหนีเขยใหญ่ ขู่แค้นบุกมาทุบลูกเขยเป็นร่างทรงศาลจำคุกตลอดชีวิตไอ้หีบเหล็กนี่ครับ ดูหน้าสามดีกว่า ประเทศกับหัวกับหางนะฮะชุมนุมได้ ตามรัฐธรรมนูญแต่ถูกยัดคดี ราษฎรนะครับ นิรโทษกรรมตัวเองจะทำรัฐประหาร ผิดรัฐธรรมนูญแต่ได้เป็นนายกนี่ครับ ประเทศเรามันกลับหัวกลับหางหน่อยนะครับ นี่ TikTok ครับผู้ก่อตั้ง TikTok จูงใจ สามพัน ล้านปางตายไม่แพ้ลุงตู่ อันนี้พูดถึงคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับนี่ฮะ ยิ่งล่าสุดเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีสาธารณสุขเสียงอ่อยยอมรับล็อตแรกโควิดล็อตแรกในไทย ห้าหมื่น โดสอาจฉีดไม่ทัน สิบสี่ กุมภาพันธ์ เหมือนที่ตั้งเป้าไว้สอนเลื่อนไปก่อนนะครับขนส่งล่าช้า ลาวพม่าฉีดกันไปแล้วสหรัฐนะครับสหรัฐดันรถยนต์สู้โลกร้อน การ์ตูนด้านล่างครับคุณธนาธร ล้วงเข้าไปสัญญาวัคซีน นะครับดึงมาโอ้ไปกลายเป็นรัฐบาลเฉยเลย <laughs> อ่ามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับดูตรงนี้ ผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่ง ผ่านมาแล้วครึ่งทาง การเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร แต่ครูตีความครูตีความนะฮะ สุภชัยชี้หลายฝ่ายกังวลพาดพิงสถาบันหนักใจ สารน้ำมันเข้ากองไฟยันยติ บรรจุยติไปยึดข้อบังคับเข้มศิระฉะสมพงษ์ตบัดศาสตร์ครู ศาลตีความผู้ร้องตีความ รัฐธรรมนูญดึงฟ้าต่ำวิรัชเสียงแข็งให้อภิปรายสี่วันประธานบรรจุยติแก้ไขไม่ได้แล้วฝ่ายค้านกำชับอภิปรายระวังพิเศษ โรมฉารัฐบาลพูดเกินจริงศิระไร้ราคาบิ๊กตู่ไม่หวั่นไม่เป็นคนตกใจง่ายประวิตรนัดถก เลือกตั้งซ่อมเมืองคอน เตือนคนไทยแบ่งแยกสิว เตือนใครแบ่งแยกคนไทยเลิกซัก โต้ประชาธิปไตยไม่เกี่ยวไม่การเมืองอนุชาบอกแล้วแต่กรรมการบริหารอนุทินยันพรรค ภูมิใจไทยมีมารยาทไม่แซะเพื่อนประชาธิปัตย์สู้ยิบตาเพื่อรักษา ที่มั่นกรรมาธิการคสลร่าง สองร้อยสี่สิบวันนะครับ อันนี้อะไรสิงห์อมควันมีสยองสรรพสามิตจ่อปรับภาษีบุหรี่ใหม่ลงทะเบียนเราชนะถึงสิบสองกุมภาพันธ์ สภาพคล่อง ทางลอด ปราบถั่งเช่าครับปราบถั่งเช่า ปราบถั่งเช่านะ แต่ก็ยังไม่ลงชื่อดาราเยอะนะครับแต่จริงๆผมรู้ว่าเป็นใครเพราะผมดูมวยประจำ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านปืนขู่ ศาลจำคุกสบคแบ่งกลุ่มบิ๊กตู่คลายล็อกมาตรการฝืน จัดปาร์ตี้ตามกฎหมายปลื้มออสซี่ไทยจัดอยู่อันดับสี่ครับ สี่จังหวัดพื้นที่แดงนั่งร้านห้าทุ่ม อันนี้อะไรอนุทินกุมขมับ อี ยู งดส่งออกวัคซีน ไทยติดเชื้อโควิดอีกแปดร้อยสองรายปลื้มออสซี่จัดไทยอยู่อันดับสี่นะครับ ฟุตบอลไทยลีกเตะได้แต่ไม่มีคนชม ผ่อนคลายแล้วติดเชื้อ เพิ่มอาจเปลี่ยนนะฮะ เปลืองงบทบทวนปูพรม งานวันเกิดความป่วยลามยี่สิบเก้าคน แจงติดเชื้อไอคอนสยามเจ็ด อาการฮีโร่ผู้ว่า ผู้ว่า สมุทรสาครนะครับดีขึ้นเตรียมย้าย เข้าสู่ห้อง อาร์ ซี ยู ผ่าตัดเปลี่ยนปอดไม่จำเป็น สิบสองแรงงานเมียนมาหนีไม่ได้ค่าจ้างไอคอนสยามจัดบิ๊กกรีนสามสิบเอ็ด มกราไม่แนะวัค ไม่แนะฉีดวัคซีนอังกฤษแก่ผู้สูงวัย โชว์ผลงานวัคซีนเพื่อเม็กซิโก แจ้งความเอาผิดโรงพยาบาลเอ่อโรงแรมบันยันทรีครับ ด้านหลังขู่ตีความ ภูมิใจไทยร้องศาลปกครองกทมให้ขึ้นรถไฟฟ้า รัฐบาลเครื่องมือครบแต่ดัชนีทุจริตลดวัดลงฉะทอนป๊อกชักศึกเข้าบ้าน นี่ครับ พี่ตูนได้เครื่องราชนะพี่ตูนได้เครื่องราช เชฟกับไทยอ่ะอันนี้ section นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพประกอบ ภาพเป็นข่าวในอีก section หนึ่งของไทยรัฐครับ มาดูรูปจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสามสิบหน่อยนะครับว่าประเทศ แต่ละประเทศเป็นอย่างไรกันบ้าง ผมทึ่งข่าวนี้มากสุดด้านล่างนะครับคือ ศรีลังกาฉีดวัคซีนแล้วครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ พูดถึง ความมั่งคั่งของประเทศเรากับศรีลังกานี่เราเป็นประเทศ เหนือกว่านะครับแต่ศรีลังกาฉีดวัคซีนแล้ว เจ้าที่สาธารณสุขเข้ารับการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลของรัฐที่โอมา กามาประเทศศรีลังกาครับนี่ฉีดแล้วครับศรีลังกาฉีดแล้วด้านล่างโมร็อกโกก็ฉีดแล้ว ทางการแพร่ภาพสมเด็จพระรามาธิบดีมูฮัมหมัดที่หกแห่งโมร็อกโกเข้ารับการฉีดวัคซีน สิบเก้า ที่เฟสโมร็อกโกครับ อันนี้บอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีติดตามการเร่งวัคซีนที่เมืองลิวิงสตันอังกฤษครับ ตรวจเองโอ้โหนี่สุดยอดมากเลยอ่ะ ตรวจเองโรงเรียนในเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐสอนเด็กใช้วัตตรวจอุปกรณ์โควิดเองตามมาตรการป้องกัน โควิด สิบเก้า ระบาดเออทำไมศบคไม่ทำอย่างนี้บ้างนะ ประท้วงสตรีถือป้ายคัดค้านมาตรการโควิดของทางการเนื่องจากได้รับผลกระทบจากธุรกิจที่บาร์เซโลนาสเปนนะฮะ แหมอันนี้ก็ดูเวอร์ไปหน่อยนะจูบผ่านแมสทันตแพทย์สาวตันฟองเทาจูบแฟนหนุ่ม ตันมินเผยผ่านหน้ากากอนามัยในวิธี วิวา งานที่กรุงฮานอยเวียดนาม <laughs> โอเคก็ถือว่ามี มีแขกมาในงานเยอะนะอืม เงียบกริบจัตุรัสโรโม โรเมอร์เออจัตุรัสโรเมอร์ ใจกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตรายล้อมไปด้วยร้านอาหารคาเฟ่ ร้านค้าเคยเป็นที่ผู้จับจ่ายเดินเที่ยวเงียบเชียบ ร้านค้าปิดปราศจากนักท่องเที่ยวผลกระทบโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ โดยทางการจะพิจารณาคลายล็อกดาวน์หรือไม่ยังเดือดนะครับเลบานอนมีการปะทะใช้ความรุนแรงต่อเนื่อง ไม่สงบนะครับกองทัพเลบานอนใช้รถเครื่องออกควบคุมความไม่สงบจากผู้ชุมนุมประท้วงหน้าที่ทำการเมืองทริโปลีเลบานอนนะครับ เว้นระยะนะครับการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล ระหว่างกรีนเบย์ แพ็คเกอร์กับแทมปาเบย์ บัคคเนียร์ที่เมืองแทมปานะครับก็เข้าสนามได้สวมแมสเว้นระยะห่าง รอคิววัคซีนนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยืนรอคิวเข้าฉีดวัคซีนซีโนแวคจากจีน เพื่อป้องกันโควิดเป็นเข็มแรกที่เมืองที่ศูนย์ประชุมติซิติโว การีติบาประเทศบราซิลครับ เดินขบวนนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยป้องกันสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า ต่อต้านรัฐบาลนโยบายการศึกษาที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซขณะที่การแพร่ระบาดโควิดยังน่าวิตกครับ เคอร์ฟิว ร้านขาย ร้านรถเข็นขายของที่จัตุรัสโบลิวากรุงโบโกตาโคลัมเบีย แยกย้ายกลับบ้านในช่วงค่ำ ประกาศโควิดทางการนะครับ ฉีดกลางไฟแดงนะครับที่ประเทศโคลัมเบียครับกรุงโบโกตานะครับ โควิดก็ยังระบาดนะครับไปถึงโคลัมเบียโนนอเมริกาใต้นะฮะ ฮ่องกงนี่ใกล้บ้านเรานิดเดียวนะครับสองชั่วโมงบิน ฮ่องกงล็อกดาวน์ภาพมุมสูงบรรยากาศฮ่องกง ล็อกดาวน์สัปดาห์ที่สามเพื่อหยุดการแพร่ระบาดโควิดหลังผู้ติดเชื้อรอบใหม่นะครับ อิตาเลียนป่วนที่ทำการ ประธานาธิบดีกรุงโรมอิตาลี มีสื่อมวลชนเฝ้าทำข่าวนายจูเซฟคอนเต้นายกรัฐมนตรีลาออกเพราะพิษโควิด สิบเก้า นะครับ เงียบเชียบเงียบเชียบใจกลาง กรุงเยรูซาเล็ม อิสราเอลโล่งปราศจากการ หยุดยานสัญจรเนื่องจากทางการประกาศล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า ครับ ขอบคุณไทยรัฐขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ